คอนเทนต์นี้นะครับเหมาะสำหรับนักสะสมวัยผู้ใหญ่ครับผม สวัสดีครับ What's up guys? Welcome to HereHem Rare Item Channel ครับผม Channel นี้เราจะมารีวิว comic แล้วก็ Movie Collection กันนะฮะ แล้วก็ Talk Show ครับผม พรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกัน ถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเป็นกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ ใครสนใจ Action Figure นะฮะ ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์ครับผม มีของไม่มีของไงลองดูก่อนนะฮะ สามร้อยหกสิบ องศา love ๆเลยครับผม นี่ก็เป็น Deathstroke นะฮะ เป็นตัวเกม character จากเกม Batman Arkham Origins นะฮะ Deathstroke เป็นเหมือนกับไปอยู่ฝั่งดีบ้าง แล้วก็ไปอยู่ฝั่งร้ายบ้างนะฮะ อ่า นี่ก็เป็น mcfarlane Toys นะฮะ dc Multiverse Deathstroke ครับผม เรียกได้ว่าเป็นตัวแรกเลยนะฮะ ของ mcfarlane Toy ในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเลยนะ <laughs> ที่ mcfarlane Toy ทำตัวนี้นะฮะ ถ้าข้อมูลผิดยังไงก็ขออภัยนะฮะ ก็ด้านบนก็เป็นโลโก้เกม Batman Arkham Origins นะฮะ mcfarlane Toys twenty-two Moving Parts นะฮะ ด้านบนมีจุดขยับ ยี่สิบสอง จุดนั่นเองนะฮะ ด้านข้างเราเห็นไปแล้วนะฮะ Batman Arkham Origins นะฮะ เป็น Artwork เป็นตัวหนังสือนะฮะ แล้วก็เป็น Window Box อีกด้านหนึ่งนะฮะ ทางด้านขวานั่นเอง ส่วนด้านหลังก็แวบๆไปแล้วนะฮะ ก็เป็น Artwork ที่อยู่ในเกมนะฮะ อันนี้คือเป็นตัวละคร เป็น ทรี ดี ที่อยู่ในเกมนะฮะ Arkham Origin Batman Arkham Origins นะฮะ นี่ก็เป็น figure ที่เหมือนกับว่าคล้ายๆเป็นหนังตัวอย่างนะฮะ ถ้าเราไปดูในโรงหนังก็จะมีหนังตัวอย่างให้เราดู นี่ก็เหมือนกันนะฮะ นี่ก็เป็น artwork ของ figure teaser นะฮะ ด้านล่างก็ไม่มีอะไรมากครับผม โอเค เรามาเข้า Art Story ของเจ้า Deathstroke กันสักเล็กน้อยนะฮะ Deathstroke ตัวนี้นะฮะ ก็แหมเรียกได้ว่าเอาแบบเต็มจอเลยกันนะฮะ เป็น character ที่อยู่ใน comic อยู่ในหนัง แล้วก็อยู่ในเกมนะฮะ ที่เราเห็นนี่คือ Deathstroke แบบตอนอยู่ในเกมนะฮะ ก็เรียกได้ว่าดีไซน์เท่มากๆนะฮะ อีกอย่างหนึ่งคือเป็นตัวต้นแบบนะฮะ ที่ให้แรงบันดาลใจจนเกิดเป็น Deadpool ของค่าย Marvel นั่นเองนะฮะ Deathstroke นี่คือค่าย dc นะฮะ แล้วก็ Deathstroke เนี่ยคือชื่อว่า Slade Wilson นะฮะ ส่วน Deadpool ในค่าย Marvel เนี่ยชื่อว่า Wade Wilson นะฮะ คือมีความล้อเลียน dc กันพอสมควรกันเลยทีเดียวนั่นแหละนะฮะ อันนี้ก็เป็น Deathstroke ในหนัง ที่เป็น end credit scene ของ Justice League นะฮะ ตอน Lex Luthor หรือว่าตัวร้ายของซูเปอร์แมนเนี่ยนะฮะ ชวน Deathstroke ขึ้นเรือสำราญมาแล้วมาคุยกันเกี่ยวกับเราน่าจะรวมทีมวายร้ายของพวกเราเองบ้างนะ ไหนๆ เจ้าฝั่งฮีโร่ก็มี Justice League ทีมแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นซีนนี้ครับผม ซีนที่ Deathstroke โผล่ออกมานี่เป็นที่ฮือฮาของแฟนๆ ทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ประประมาณนี้เองเองนะฮะ เพราะว่าตัวละครตัวเนี้ยยังไม่ได้มีบทบาทอะไรมากในหนังนะฮะ แค่แค่เพียงโผล่ออกมาตรง end credit scene นะฮะ end credit scene ของหนังเรื่อง Justice League ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองครับผม ได้คะแนนไป หกจุดสาม เต็ม สิบ นั่นนะฮะ ก็เรียกได้ว่า ไม่ได้มีบทบาทอะไรในหนัง Justice League มากนัก แค่มาตอน end credit scene นะฮะ Deathstroke Movie นะฮะ ส่วน Deathstroke Comic ครับผม ตัวที่เป็น comic เนี่ย หรือว่าดีไซน์เดิมๆใน comic เนี่ยก็ตอนแรกก็เอ่อ detail ไม่ได้เยอะมากนะฮะ ก็เป็น ตัวประมาณว่าครึ่งสีนะฮะ สีส้มสีดำครึ่งกันนะฮะ ก็จะเป็นธีมส้มดำนะ ต่อมาก็ดีไซน์ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนเพิ่ม นะฮะ เพิ่มรายละเอียดของ costume เข้าไปจน character ตัวนี้นี่ดูเท่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนกลายเป็น character ครองใจของใครหลายๆคนนะฮะ เพราะว่าเป็นตัวที่มีความสามารถ เยอะนะฮะ ทั้งดาบทั้งปืน ทั้งระเบิดนะฮะ martial art นินจานะฮะ รวมกันหมดเลยนะฮะ มี character คือมีความผสมนินจานะฮะ ผสมกับ assassin นะฮะ แล้วก็ สู้กับ batman นี่เรียกได้ว่าสู้กันเรื่อยๆกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็สู้กับ Bat Family นะฮะ นั่นก็เป็น Art Story ของเจ้าตัว Deathstroke ครับผม ต่อมานะครับ เรามา Unbox เจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับผม น่าจะแกะจากข้างล่างนะฮะ เพราะว่ามีเทปกาว แค่จุดเดียวนะฮะ น่าจะง่ายดีนะฮะ โอเค เรามาสกิดเทปกาวไปเล็กน้อยนะฮะ แล้วเราก็ ใช้เทคนิคในการ ดันฝากล่องนะฮะ เปิดได้เลยครับผม ง่ายๆ สบายๆนะฮะ McFarlane เปิดแฟบซ้ายขวานะฮะ ดึงออกมาแบบลิ้นชักเลยครับผม อ่า ก็อยากให้ดูด้านหลังนะฮะ ไม่ได้มีอะไร เป็น กระดาษสีเทาธรรมดานะฮะ ด้านหลัง ปุ้ม Deathstroke ครับผม โอ้สถานสะเทือนนะฮะ สั่นสะเทือนเลย สถาน สั่นสะเทือนกล้องกันเลยทีเดียว อ่ะ นี่ก็เป็น artwork ของ background นะฮะที่ เรียกได้ว่าเป็น dc Comics นั่นเองนะฮะจะมีความเป็นน้ำเงินขาวนะฮะ มันเป็นอารมณ์แบบ two-tone นะฮะก็สิ่งที่แถมมาให้นะฮะนั่นก็คือตัวการ์ดนะฮะ card Deathstroke ที่เป็น เอ่อ Arkham Origin Game นั่นเองนะฮะแล้วก็มีฐาน ฐานสำหรับ ใช้ยืนนั่นเองนะฮะใช้ตั้ง figure นั่นเองนะฮะนี่นี่ dc นะฮะ เป็นโลโก้มาเลยทีเดียวแล้วก็มีจุดสำหรับเสียบตรงใต้ขาใต้ใต้เท้านั่นเองนะฮะ Deathstroke นะครับผมอยู่ในถาดพลาสติกที่หล่อแบบมาอย่างดี โอเคก็เรียกได้ว่าดาบเนี่ยแถมมาให้หนึ่งอันนะฮะ เรามาดู accessory เนี่ยแปะ เทปกาวมาอย่างดีนะฮะ แต่มีความอ่อนพอสมควรนะฮะ ดาบที่เป็น accessory แถมมาให้นะฮะ ก็ detail สวยนะฮะ paint สีเงินเนี่ยเรียกได้ว่าดูดูดูเป็นเงินจริงๆดูเป็นโลหะจริงๆนะฮะดาบ ส่วนด้ามก็ นะ detail มีขีดมีเส้นนะฮะมี texture สวยงามเลยทีเดียวครับผมนั่นก็เป็น ส่วนของ accessory หรือว่าของแถมนั่นเองนะฮะ โอเคเรามาดู Deathstroke ตัวนี้มีจุดไหนบ้างนะฮะที่เราจะต้องตัด อ่าเราต้องใช้กรรไกร สกิดกันเล็กน้อยนะฮะมีจุดไหนบ้างเนี่ยที่แน่ๆมีจุดเอวจุดหนึ่งนะฮะ ก็ น่าจะ ดึงตรง ลำตัวออกมาได้ไหมนะฮะ รู้สึกว่าถาดพลาสติกเนี่ยจะหล่อออกมาได้พอดีกับตัว figure กันเลยทีเดียวนะฮะ แต่ต้องดันข้างหลังหน่อยนึงให้แขนออกมาก่อนนะ ดันจากข้างหลังช่วยได้เยอะเลยนะฮะ คือ Deathstroke ตัวเนี้ย จัดท่า pose มาแล้วในกล่องนะฮะคือ ยืน pose ท่ามาเลยนะฮะ ก็เลยต้อง ใช้การดึงอ่าประมาณนี้แล้วกันนะฮะนี่ก็เป็น Deathstroke นั่นเองครับผมถาดพลาสติกนะฮะ เมื่อ Deathstroke ออกมาแล้วจะเป็นประมาณนี้นะฮะอ่าเรียกได้ว่า เท่กันเลยทีเดียวครับผม ตัวละครตัวนี้มีความเป็น นินจาสูงเหมือนกันนะฮะอ่า นับว่า เนื่องจากว่า slade wilson เนี่ย ปิด ปิดตาข้างหนึ่งนะฮะอารมณ์ประมาณ pirate นะฮะอ่าเหมือนโจรสลัดนะฮะ เอ่อหน้ากากของเขาก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนั่นเองนะฮะเรามาเทียบ Art Story กันสักเล็กน้อยนะฮะ Deathstroke อ่าก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องเอียงๆสักเล็กน้อย นี่ก็เป็นตัว ตัวละคร artwork ในเกมนะฮะ มา เดินออกมาจากในเกมมาเลยทีเดียวครับผม นะฮะ สีอาจจะคลาดเคลื่อนกันสักเล็กน้อยนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้เป็นจุด critical point ที่ใหญ่อะไรนะฮะ นั่นแหละนะฮะ ส่วนมากเมื่อมาเทียบกับ movie นะฮะ เราก็จะเห็น ความเป็น ความเป็น ความคล้ายคลึงกันนะฮะ สูงเลยทีเดียว นะ ถ้าคือเป็นตัว movie ก็เป็นได้นะฮะตัวนี้นะ เรียกได้ว่า two in one เลยนะฮะ เป็นได้ทั้งตัวเกมแล้วก็เป็นได้ทั้งตัว movie นะฮะ เพราะว่าดีไซน์ใกล้เคียงกันมากเลยครับผม ซึ่งดีมากนะฮะที่ดีไซน์ให้ movie และตัวในเกมเนี่ย เหมือนกันขนาดนี้นะฮะ ต่อมาเรามาดูกิมมิคของเจ้าตัวนี้กันดีกว่าครับผม ด้านหลังเนี่ย มีเขาเรียกว่าซองใส่ดาบนะฮะ ก็ใส่ดาบเข้าไปนะฮะ กิมมิคตัวนี้ อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะฮะ ก็ เรามาดูพวกส่วนหัวกันดีกว่านะฮะ ไหนดูซิว่าเงยหน้าขึ้นได้มากไหมนะฮะ เงยหน้าได้ประมาณนี้นะฮะ แหมเวลาเห็นเป็นอีกข้างหนึ่งที่ไม่มีตานี่ดู ดูน่าสะพรึงกลัว น่า ลึกลับดีเหมือนกันนะฮะ ความเป็นนินจานะฮะ ก้มลงประมาณนี้ ก็หันซ้ายขวานะฮะ หันซ้ายขวา แล้วดู mid section ที่ว่าทำอะไรได้บ้างนะฮะ อ่า เดี๋ยวนะฮะ เห็นมีคนบ่นกันอุบเลยนะฮะว่าตรง mid section นะฮะ หรือว่าพวกตรง กล้ามหน้าท้องอะไรเนี่ย ขยับไม่ได้ ขยับลำบากอะไรอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะฮะ จริงๆแล้วก้ม อ๋อ จริงๆแล้วเป็น soft plastic นะฮะ แล้วเราก้มเนี่ย ก็จะก้มได้นะฮะ อ้าว ก้มได้แล้วหลุดเลยนะฮะ อ๋อ โอเค มันก็เป็นสลักนะฮะ โอเค เพื่อนๆก็ได้ดูกันพอดีเลย <laughs> เป็นสลักที่ติดเอาไว้นะฮะ เรียกได้ว่าก้มได้ซ้ายขวาได้นะฮะ คือตรงบริเวณเอวนั่นเองนะฮะ อ่า อาจจะไม่ได้ก้มแบบ ก้มแบบเยอะมากนักนะฮะ เพราะว่าก้มมากก็จะหลุดนั่นเองนะฮะ เป็นสลักเอาไว้เมื่อสักครู่นะ อ่า ถ้าเงย เงยก็ได้ประมาณนี้นะฮะ ก็เอียงซ้ายนะฮะ เอียงขวา ซึ่งถือว่า บริเวณเอวเนี่ยทำได้หลายอย่างเลยนะฮะ คือเป็นข้อต่อตรงเอวที่ทำได้เยอะมากๆนะฮะ ถึงแม้จะไม่มี abdominal นะ ไม่มี ab crunch ตรงนี้นะฮะ แต่จะแทนที่ด้วย ตรงเอวนะฮะ ที่เป็นจุดขยับด้านเอว ซึ่งสามารถทำได้เยอะนะฮะ แต่ก็ค่อนข้างจะ limit นะฮะ อืม สายตรงนี้เนี่ยที่อยู่ด้านหลังก็ให้อารมณ์เหมือนนินจาเลยนะฮะ เป็นสายที่เหมือนจะ น่าจะเป็นสายที่รัดให้หน้ากากแน่นอะไรประมาณนั้นนะฮะ เป็น character นั่นเอง อ่าเรามาดูแขนกันดีกว่าครับผม แขนสองข้างนี่ก็เป็น armor ที่ไม่เหมือนกันนะฮะ อาจจะดู อ๋อ นี่กางได้เยอะนะเนี่ย นะฮะ สำหรับ armor นี่เป็น soft material นะฮะ กางได้เยอะพอสมควรเลยทีเดียว มี Butterfly Joint ด้วยนะฮะ Butterfly Joint Shift forward back ก็ไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่นะฮะ อาจจะมีความ ตึงนะฮะ เพราะว่าเป็น figure ใหม่นะฮะ อ่าดู Butterfly Joint ด้านนี้ดีกว่านะฮะ อันนี้ก็มาข้างหน้านะฮะ ตูแบบนี้จะเห็นชัดกว่า มาข้างหน้าไปข้างหลัง มาข้างหน้านะฮะ Butterfly Joint ก็แขนก็หมุนได้นะฮะ ไปข้างหน้าไปข้างหลังนะฮะ ปกติ bicep หมุนได้ไหมนะ bicep เนี่ยอาจจะหมุนไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามองไม่เห็นนะฮะ เห็นเห็นมี bicep cut ตรงนี้อยู่นะฮะ แต่ว่าอาจจะหมุนลำบากเล็กน้อยนะฮะ เพราะติดเกาะนั่นเองนะฮะ โอเค แล้วก็ double joint ที่ข้อศอกนะฮะ double joint ที่ข้อศอกนี่ จับหัวได้สบายเลยนะฮะ อืม จริงๆได้มากกว่านี้อีกนะเนี่ยนะฮะ ซึ่ง ถือว่า เจ๋งครับผมตรงนี้นะ ข้อมือหมุนได้นะฮะ ข้อมือหมุนได้แล้วก็มี hinge นะฮะ เป็น ball hinge up and down ได้นะฮะ up and down ถ้าเราหมุน ball hinge ไปทางอื่น มันก็จะ ไปซ้ายขวาได้นะฮะ แล้วแต่เราจะตั้งนะ โอเค เรามาดูขากันดีกว่าครับผม ตรงนี้เป็น soft นะฮะ ตรงกกนนะฮะ โอเค เราเตะไป เตะได้ประมาณนี้นะ แล้วก็เตะไปข้างหลัง ได้เยอะเลยนะฮะ เตะข้างหลัง แล้วโห น่าเสียดายที่ปืนเนี่ยหล่อแบบมาติดกับขาเลยนะฮะ ถอดปืนออกไม่ได้นะฮะ น่ากากเลยนะฮะ ตรงนี้ โอเค เรามาดู double joint ที่หัวเข่านะฮะ แต่เหมือนกับว่ามัน มันจะแน่นอยู่นะฮะ โอเค อาจจะ อาจจะแน่นนะฮะ ก็ลองดูทั้งสองข้างกันนะ อ่า ก็ได้ประมาณนี้นะฮะ เพราะว่ามัน ติดติดตรงน่องนะฮะ ติดเกาะนั่นเองนะ เป็นด้วยความที่เป็นชุดเกราะนะฮะ armor นะ ก็ พอประมาณนะผม โอเค เราดูดิว่ากางขาได้แบบไหนนะฮะ กางขาได้ก็ไม่ถึงกับ full split นะฮะ แต่ว่าค่อนข้างที่จะมีความเป็น ยิมนาสติกเลเวล <laughs> พอสมควร กับ character ที่เป็นนินจาแบบนี้นะฮะ โอเค ก็ boot rotation ไม่มีนะฮะ หมุนตรงบูทไม่ได้ แต่ว่ารองเท้าเนี่ยหมุนซ้ายขวานะฮะ ข้อเท้าหมุนซ้ายขวาได้นะฮะ แล้วก็ down up นะ down up ได้ แล้วก็มีจมูกเท้านะฮะ toe articulation แล้วก็เอียงข้อเท้าได้นะฮะ เอียง เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะฮะ โอเค นี่ก็เป็นกิมมิคของเจ้าตัวนี้นะฮะ เรียกได้ว่า เอ่อ limit บางจุดอยู่เหมือนกันนะฮะ limit บางจุด แต่บางจุดก็น่าประทับใจนะฮะ ตามสไตล์ McFarlane นะฮะ ต่อมาจัดท่าให้กับ Slade Wilson สักเล็กน้อยนะฮะ ตัวที่เป็นต้นแบบแรงบันดาลใจให้กับ Wade Wilson หรือว่า Deadpool นะฮะ ก็เรามา compare กันดีกว่าครับผม ว่าตัวนี้เวลา เดี๋ยวนะ ขอปรับหัวให้ดูโอเคนะฮะ ตรงนี้รู้สึกว่าจุดขยับได้เละเทะมาก ก็เลยต้องจับกลับมาท่าปกตินะฮะ โอเค อันนี้คือพยายามทำให้ปกติที่สุดละนะฮะ อ่ะ มีลูกน้องมาแจมอยู่ด้านหลังนะฮะ ขอปัดลูกน้องสักหน่อยนะฮะ โอเค เรามาดู Art of Compare ดีกว่าครับผม Deathstroke นะฮะ เป็นสเกลแบบ เจ็ด นิ้วนะฮะ อ่า เรามาดูตัวที่เรียกได้ว่าได้แรงบันดาลใจมาจาก Deathstroke นะฮะ ก็คือ Deadpool นั่นเองนะฮะ นี่เป็นเอ่อ Marvel Legend ครับผม อ่า กับ McFarlane นะฮะ ก็สเกล หก นิ้วกับ เจ็ด นิ้วนะฮะ มีความเป็นคล้ายคล้ายคลึงกันสูงอยู่ใช่ไหมฮะ เอ่อ เนื่องจากว่านะได้แรงบันดาลใจให้กันนะฮะ Deathstroke ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นตัวพ่อนั่นเองนะฮะ Deadpool ก็เหมือนเป็นตัวลูกนะฮะ อ่า แต่ Deathstroke เนี่ยเหมือนจะถือดาบแค่เล่มเดียวนะฮะ แต่ Deadpool เนี่ยถือเป็นดาบคู่เลยนะฮะ ซึ่งดูดูดูสมมาตรดีนะฮะ ดูสมดีนะ ซ้ายขวา <laughs> แต่ดูจาก costume นะฮะ เห็นไหมฮะ การ in inspire นะฮะ Deathstroke inspire Deadpool สูงมากเลยนะฮะ แม้กระทั่งชื่อ Deadpool ยังล้อเลียน Deathstroke เลยนะฮะ นี่ Slade Wilson อันนี้ Wade Wilson นะฮะ อ่า ก็นั่นแหละนะฮะ ความกวนของ Deadpool นะฮะ แต่ Deathstroke เนี่ยไม่ได้มี character ที่กวนๆนะฮะ เป็น character ที่ค่อนข้างจะดูเท่ดู cool นะฮะ แล้วก็ไม่เล่น ไม่เล่นมุกไม่เล่นอะไรมากนะฮะ ไม่เหมือน Deadpool นะฮะ Deadpool จะจิกกัดชาวบ้านเข้าไปทั่วนะฮะ ทั้งจักรวาลของ Marvel เอง แล้วก็จักรวาลของ dc เองนะฮะ อ่ะ โอเค นั่นก็เป็นตัวที่อยากจะ compare ให้ดูนะฮะ ตัวต่อมานะฮะ เฮียเหมภูมิใจนำเสนอครับผม เป็นตัว Emma Frost Hellfire Club Custom Made นะฮะ เป็น Marvel Legend Female Figure ครับผม อ่า ก็เรียกได้ว่า ตัดต่อพันธุกรรมเองเลยนะฮะ จนกลายมาเป็นเจ้าตัวนี้นะฮะ มีการดึง มีการเชื่อม มีการ หมุนไปหมุนมานะฮะ จนกว่าจะกลายมาเป็นตัวนี้ได้นะฮะ ต่อมาครับผม เรามา compare กับตัวที่เป็นลูกรักของHereHemเลยนะฮะ ตัวนี้ก็คือ The Batman Who Laughs ครับผม mcfarlane Toy dc Multiverse นะฮะ เป็นค่ายเดียวกันนะฮะ mcfarlane mcfarlane เจ้า Batman Who Laughs มีความสูงกว่าพอประมาณเหมือนกันนะฮะ เออแต่ว่าไม่ได้สูงมากนะฮะ แค่นิดนิดเดียวนะฮะ ตัวก็พอๆกันนะฮะ อันนี้ก็เป็น female figure ฝั่ง Marvel Legend นะฮะ อ่า โอเคครับผม แถมให้สักนิดนึงนะฮะ ถ้าเราอยากจะดูสเกลบางสเกลที่มันแปลกๆนะฮะ สเกลไอตัวเนี้ยแปลกจริงๆนะฮะ ก็คือ Venom Movie Figure นั่นเองครับผม อันนี้เป็น Marvel Legend นะฮะ Venom Version Movie นะฮะ ก็เรียกได้ว่าสูงกว่า Deathstroke อีกนะฮะ อ่า นี่เป็นสเกลที่แปลกนะฮะ เพราะว่าตัวผู้ชาย Marvel Legend เนี่ย ไม่ได้ตัวสูงขนาดนี้นะฮะ อ่า อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะแปลกแต่ไม่ได้แปลกมากมายมากเท่าไหร่นะฮะ คือเป็น Spider-Man Miles Morales นะฮะ หรือว่าเป็น Spider-Man ที่คนดำนั่นเองพูดง่ายๆนะฮะ อ่า แล้วก็นี่จะเป็นไซส์ของวัยรุ่นนะฮะ teenager นะฮะ ก็ Spider-Man แบบวัยรุ่นนะฮะ ก็ตัวจะประมาณนี้นะฮะ อ่า ใส่หัวของฟาบาทที่เป็น Black Panther Civil War นะฮะ <laughs> ถ้าหัวเดิมๆก็จะเป็นหัวนี้นะฮะ แต่ว่าHereHemแค่เอ่อ mod มันสักเล็กน้อยครับผมอ่า Venomize Miles Morales นะฮะ มีความชอบนิ้วที่เป็นแหลมๆเนี่ยนะฮะ รู้สึกมันดูปีศาจดีนะฮะ แล้วก็costume ที่เป็น Miles Morales เวอร์ชันแบบ Venom เข้าครอบงำเนี่ยมันดูมันดูเท่ดีนะฮะ เท้าก็เท่นะอ่านะฮะ นี่ก็เป็นไซส์เขาเรียกว่าเป็นไซส์พิเศษครับผม เราไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ ไซส์ที่เป็นวัยรุ่นนะฮะ แล้วก็ไซส์ที่เป็น movie figure นะฮะ ที่ตัวสูงขนาดนี้นะฮะ โอเค นั่นก็เป็น Art of Compare ครับผม ต่อมาเรามาให้คะแนนเจ้าตัว Deathstroke ตัวนี้กันหน่อยดีไหมฮะ ทุกคนคิดว่า Deathstroke ตัวนี้ควรจะได้คะแนนเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ มีการสะเทือนกล้องเล็กน้อยนะฮะ ก็HereHemรู้สึกเลยว่า จุดขยับมัน limit นะฮะ มัน limit หลายจุดเลยนะฮะ โดยเฉพาะบริเวณ mid section นะฮะ จุดขยับมันค่อนข้างที่จะน้อยและ limit นะฮะ ส่วนหัวก็เหมือนกันนะฮะตัว figure มันอาจจะไม่ได้อาจจะนะฮะ ตัว figure เนี่ยเงยหัวได้ไม่มากนะฮะ ซึ่ง character ที่เป็นนินจาเนี่ยมันควรจะทำท่าได้แบบ extreme นะฮะ แล้วก็ตัวบริเวณขาเนี่ยเห็นเมืองนอกเขาบ่นกันอุบเลยนะว่า มันมีความขัดนะฮะขัดกับตัว ขัดกับตัวเอวนะฮะขัดกับตัว mid section นะฮะตัวขาเนี่ยนะฮะ ก็จุดขยับหักไปหนึ่งคะแนนนะครับผม ส่วนของแถมนะครับมีดาบเล่มเดียวเองนะครับน่าจะให้หัวแถมที่เป็นหัวแบบ Wade Wilson แบบถอดหน้ากากนะฮะซึ่งหัวถอดหน้ากากก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเฮียเปิดให้ดูนะฮะ นี่ก็คือหัวถอดหน้ากากนะน่าจะแถมหัวนี้ให้สักหัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็แถมปืนด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยปืนเนี่ยมีความ ปั้นเข้าไปติดกับขาเลยนะฮะเอาปืนถอดออกไม่ได้นะฮะแล้วไม่มีปืน ที่ให้มาใส่แบบแยกมือด้วยนะฮะก็ เรื่องของแถมครับผมเป็นของแถมที่ดาบเล่มเดียวนี่โคตรน้อยเลยนะฮะก็หักไปเรื่องนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งคะแนนก็ให้คะแนนไปทั้งหมดแปดคะแนนแล้วกันนะผม ใครสนใจนะครับ figure นะครับก็ลองเช็คดูได้ที่ลิงก์ครับผมมีของไม่มีของไงลองดูก่อนนะฮะ พรุ่งนี้กับชาติหน้าไม่รู้อะไรจะมาก่อนกันถ้าอย่างนั้นชมคลิปใหม่ก่อนใครเพียงกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้นะฮะ แล้วพบกันใหม่กับ episode ต่อไปเร็วๆนี้ครับผม Love ๆทุกคนที่เข้ามาดูนะครับเฮียเหมลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ